เป็นงานต่อเติมก็คือรอบบ้านเลย จะเป็นการต่อเติมหน้าบ้าน หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะเมทัลชีท PU foam แล้วก็มีต่อเติมข้างบ้านจะเป็นเมทัลชีท PU foam เหมือนกัน แล้วก็จะมีพื้นไม้เทียมด้วย ส่วนหลังบ้านเนี่ยจะมีโซนซักล้าง แล้วก็มีห้องครัวขนาดใหญ่นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูแบบงานที่ยังไม่เสร็จเนาะ งานที่กำลังแบบเลอะเทอะเปื้อนมีฝุ่นมีขยะมีอะไรนะครับ ก็จะได้มาเห็นหน้างานกันจริงๆว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าจะชิดอะทำชิดเลยดีกว่า แต่ถ้าจะเว้น 5 เซน10 เซน15 เซนอะอย่าไปเว้นเลย เว้นไปแล้วจะเกิดปัญหานะครับ ถ้าเว้น 5 เซน10 เซนเนี่ยข้างล่างตรงระหว่างผนังที่ก่อใหม่กับกำแพงเนี่ยมันจะฉาบไม่ได้ พอฉาบไม่ได้เสร็จน้ำมันก็จะซึมนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำถ้าไม่เว้นก็ทำชิดเลย แต่ถ้าจะเว้น 5 เซน10 เซนเว้น 50 เซนดีกว่า ตามกฎหมายด้วยแนะนำแบบนี้ตรงไปตรงมานะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Golden Neo 2 รามอินทราวงแหวนหลังนี้เลย โครงการ Golden Neo นะครับเราไปทำมาแล้วหลายที่เนาะต้องบอกว่าหลายโซนเลยในรอบกรุงเทพและปริมณฑลนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็น Golden Neo แถวแถวบางแค Golden Neo กาลปพฤกษ์ Golden Neo สาทรหรือจะเป็น Golden Neo แถวแถวบางนาก็มีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งคุณผู้ชมแถวแถวรามอินทราวงแหวนเนาะซึ่งโครงการ Golden Neo เนี่ยเขาจะเป็นบ้านแฝดแต่จะเป็นบ้านแฝดที่ก็คือแบบอารมณ์เหมือนแบบสไตล์อังกฤษอะแล้วก็มีระยะมีการเว้นออกจากกันก็คือผนังไม่ติดกันจะติดกันแค่บางส่วนนะครับดูจากตัวบ้านนะสังเกตนะถ้ามองเผินๆเนี่ยแทบไม่มีอะไรติดกันเลยนะครับแต่มีส่วนหนึ่งที่ติดกันก็คือห้องข้างล่างตรงนู้นเลยจะติดกัน นะครับนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรติดกันแล้วนะครับคือบ้านแฝดจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายมันจะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งติดกันเป็นคู่กันนะครับคู่กันก็คือเป็นแฝดนั่นแหละนะครับก็คือ twin เป็นดูโอกันอะไรประมาณนี้นะครับหลังนี้นะครับเป็นงานต่อเติมก็คือรอบบ้านเลยจะเป็นการต่อเติมหน้าบ้าน หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะเมทัลชีท PU foam แล้วก็มีต่อเติมข้างบ้านจะเป็นเมทัลชีท PU foam เหมือนกันแล้วก็จะมีพื้นไม้เทียมด้วยส่วนหลังบ้านเนี่ยจะมีโซนซักล้างแล้วก็มีห้องครัวขนาดใหญ่นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูแบบงานที่ยังไม่เสร็จเนาะงานที่กำลังแบบเลอะเทอะเปื้อนมีฝุ่นมีขยะมีอะไรนะครับก็จะได้มาเห็นหน้างานกันจริงๆว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าในการทำงานเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะงานก่อสร้างมันต้องมีฝุ่นมันต้องมีขยะมันต้องมีสิ่งสกปรกเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเนี่ยสวยแล้วก็แจ่มเหมือนหลายๆคลิปอย่างแน่นอนนะครับหน้าบ้านเริ่มมาเลยหน้าบ้านเนี่ยสังเกตนะว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเลือกใช้โทนสีที่ใกล้เคียงกับตัวบ้านที่สุดนั่นก็คือเป็นสีออกแบบเทาๆอ่อนๆนะครับก็คือจะรับกับตัวบ้านพอดีเลยนะครับสังเกตได้เลยนะแต่โครงเหล็กเนี่ยยังเป็นสไตล์เดิมนะครับหน้าเหล็กก็ยังเป็นหน้า6x2ด้านบน 4x2ด้านล่างก็คือไซส์ XL ของบริษัท บริษัทเนี่ยจะมีไซส์ M L แล้วก็ XL นะครับตรงนี้เป็นไซส์ XL แบบขนาดใหญ่สุดเลยนะหลังคาไซส์ XL แต่ โครงหลังคาเป็นโครงรูปตัว L <laughs> อาจจะงงๆนะคือขนาดหลังคาเนี่ยด้วยความใหญ่ของหน้าเหล็กเนี่ยก็คือไซส์ XL ไซส์ M L XL เนี่ยราคาต่างกันไม่เท่าไหร่เลยตารางเมตรละประมาณสัก200 บาทเองนะครับเมื่อขยับเลเวลขึ้นไปเนี่ยตารางเมตรละ200ถือว่าน้อยมากๆถ้าเทียบกับเหล็กที่เราซื้อมาให้นะครับก็คือเอาง่ายๆเลยถ้าคุณอยากได้ใหญ่หน่อยแล้วก็คิดค่าเหล็กเพิ่มจริงๆแล้วเนี่ยเหล็กถ้าเป็น L เนี่ยจะมีเหล็ก6x2 ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น XL มันก็จะมี2ชั้นซึ่งเหล็ก2ชั้นตรงนี้เนี่ยเส้นหนึ่งสมมตินะเส้นหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วอะแต่ว่าเราเพิ่มตารางเมตรละ200เองซึ่งมันไม่ได้เยอะนะครับแต่จะค่าแรงช่างอีกเนาะอันนี้อธิบายก่อนนะครับแต่ถ้าสงสัยตรงไหนสอบถามแอดมินได้นะ ส่วนต่อมานะครับตรงนี้เป็นทรงตัว L ตัว L คือในส่วนของตัว terrace ตัวบ้านเนี่ยหรือประตูที่เข้าบ้านเนี่ยประตูใหญ่เนี่ยนะครับเราไม่ทำเต็มนะครับเนื่องจากท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการปลูกต้นไม้นี่เลยนี่ต้นโมกเวลาต้นโมกออกดอกคุณผู้ชมดูได้เลยสวยมากนะครับกลิ่นก็จะหอม เนี่ยผมชอบกลิ่นแบบโมกมากนะครับยิ่งหน้าหนาวเนี่ยโมกเขาจะออกแบบดีมากเลยนะครับตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ได้นะก็คือทำหลังคาไม่คุมนะแต่ถ้าคุณทำหลังคาคุมต้นไม้คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบสวยอาจจะไม่ได้แบบ fresh แบบนี้นะครับอาจจะแบบดูเหี่ยวๆเฉาๆหน่อยเพราะว่าต้นไม้ต้องการแสงแดดนะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันใครอยากปลูกต้นไม้ทำตัว L ใครอยากมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมีพื้น terrace เพิ่มขึ้นทำเต็มมาเสมอรั้วได้เลยนะครับ แต่ว่าทำหลังคาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชายหลังคาเนี่ยจะต้องไม่เลยรั้วนะต้องบอกว่ารั้วรอบขอบชิดเป็นเนื้อที่ตามโฉนดของเราแต่ถ้าเลยรั้วออกมาแล้วเนี่ยเป็นของส่วนกลางนะครับดังนั้นชายหลังคาจะต้องอยู่เสมอรั้วนะครับห้ามเลยรั้วจะอยู่น้อยกว่ารั้วได้ไหมได้แต่ห้ามเกินออกมานะครับคุณจะขยับเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้อันนี้บ้านของคุณแต่สุดท้ายแล้วห้ามเลยออกมาอันนี้ให้เป็นความรู้ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ตรงนี้เป็นเสาแผงคุณผู้ชมเสาแผงตรงนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่าเป็นเสาแผงที่ท่านเจ้าของบ้านหลายๆท่านเนี่ยนิยมนะครับก็เป็นแบบเสาเอาไว้โชว์หน้าบ้านเนี่ยก็จะดูหลังคาเต็มดูหลังคาใหญ่นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมซึ่งเป็นเสาแผงเหมือนกัน นะ ตรงนี้ก็เป็น4 คูณ 2 2 นอกนะครับแล้วก็นิ้วคูณนิ้ว5ในนะซึ่งตรงนี้เว้นช่องใหญ่นิดนึงนะครับแล้วแต่ความชอบแล้วกันถ้าท่านเจ้าของบ้านต้องการใหญ่ก็ request มาแต่ถ้าต้องการแบบไซส์มาตรฐานก็บอกได้นะครับตรงนี้เป็นดีไซน์ที่ได้รับความนิยมนะมันดูเรียบหรูแล้วก็ดูดีนะตรงนี้จะเป็นคานตรงนี้จะทำให้โครงเสาแผงตรงนี้โครงตรงนี้มันดูแข็งแรงเป็นชิ้นเดียวกันแต่ถ้าคุณจะเอาเหล็กนิ้วอย่างเงี้ยต่อกันยาวๆโดยที่ไม่มีคาน2ตัวนี้เหล็กนิ้วอาจจะโครงเคงนิดนึงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเสริมคานดีกว่าแข็งแรงกว่านะครับด้านล่างตรงนี้เป็นตอหม้อนะครับสังเกตไหมตอหม้อจะใหญ่นิดนึงสูงเลย ต้องบอกว่าลึกลงไปในดินนะครับจะเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรซึ่งจะใช้เสาเข็มแรงคนขย่มตอบเลยว่าหกเหลี่ยม6เมตรหลังคาหน้าบ้านเพียงพออยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยหลุม1 2ต้นยังไงก็รับน้ำหนักได้เพียงพออยู่แล้ว พอเราทำ footing ด้านล่างเสร็จตรงนี้เราก็ทำเป็นเขาเรียกว่าหล่อปูนรอบเสาแผงเพื่อที่จะไม่ให้เสาแผงตรงนี้เป็นสนิมมาดูใกล้นะฮะประมาณนี้เลยนะครับโอเค ทีนี้ต่อมาด้านบนเป็นหลังคาเมทัลชีทฉนวน PU foam นะครับซึ่งฉนวนตรงนี้เนี่ยเราใช้ฉนวนที่มีความหนาประมาณ 25 มิลนะครับแล้วก็ใช้เป็นโฟมอะนะฉีดเข้าไป PU foam เนี่ยเคยอธิบายไปหลายคลิปแล้วหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันดีแล้วนะครับเราใช้มาประมาณสัก 4-5 ปีแล้ว PU foam ตรงนี้นะครับโครงหลังคาเราก็อย่างที่บอกนะครับเราใช้เป็นตัว L ใช่ไหมซึ่งพอเป็นตัว L เสร็จเนี่ยเรื่องของรางน้ำมันจะไม่ต่อกันรางน้ำข้างหน้าก่อน รางน้ำข้างหน้าเดี๋ยวเราใช้รางน้ำสเตนเลสขนาด 8 นิ้วนะซึ่งเป็นรางน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านถ้า request ว่าจะทาสีก็แจ้งได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ request เราจะทาให้แต่ถ้าไม่ทาก็แจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับรางน้ำขนาดใหญ่ดูได้เลยนะครับเต็มๆเลยทีนี้รางน้ำตรงนี้เป็นในส่วนของโซนหน้าบ้านนะแต่ในอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของโซน terrace นะครับซึ่งจะต่างกันนะเอาว่าโซนนี้เป็นโซนโรงรถแล้วกันข้างหลังผมเป็นโซน terrace แล้วกันจะได้ไม่งง ตรงนี้จะเป็นรางน้ำอีกชิ้นหนึ่งคุณผู้ชมซึ่งรางน้ำมันนี้ก็เป็นขนาด 8 นิ้วเหมือนกันนะครับเป็นขนาดใหญ่เลยตรงนี้ก็รองรับน้ำฝนได้แบบสบายๆไม่ต้องกลัวน้ำล้นรางเลยนะครับและส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เรารับน้ำหนักก็คือเป็นแขนค้ำแผงนะครับจะมีประกอบไปด้วยเหล็ก4x2 2เส้นข้างนอกแล้วก็นิ้วคูณนิ้ว2เส้นข้างในนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวให้ช่างเจียแต่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเวลามาเนี่ยถ้าผมเจอหน้างานแบบนี้ผมจะทำการตรวจงานแล้วก็อธิบายแล้วก็แก้ไขเนาะโดยทางบริษัทเนี่ยจะมีตัวแทนอยู่แล้วก็คือเป็นโฟร์แมนเนี่ยจะเข้ามาตรวจงานเข้ามาคุมเรื่องคุณภาพเรื่องคุณภาพของบริษัทอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของหลังคานะครับตรงนี้เป็นไซส์ L นะครับเป็นเหล็กหน้าเดียวไม่ได้ turn นะด้านล่างตรงนี้เป็นในส่วนของพื้นไม้เทียมนะครับพื้นไม้เทียมปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันให้ feeling แบบอารมณ์แบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะแล้วก็ด้านล่างของพื้นไม้เทียมตรงนี้ก็จะเป็นลงเสาเข็มหกเหลี่ยมซึ่งเสาเข็มตรงนี้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมต้องลงไมโครไพล์นะครับไมโครไพล์ถ้าลงไปแล้วเนี่ยก็ดีก็จบนะครับแต่ราคาจะสูงหน่อยแต่ถ้าหกเหลี่ยมก็สามารถรับน้ำหนักได้เช่นเดียวกันนะครับหลังนี้เราจะแบ่งเป็น2โซนนะก็คือโซนซักล้างตรงนี้นะครับกับโซนห้องครัวห้องครัวจะอยู่โซนหลังบ้านนะครับซึ่งโซนหลังบ้านเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณมีงบประมาณเยอะหน่อยเนี่ยก็ลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ได้เลยจบกว่านะครับอย่างด้านหลังตรงนี้ลงไมโครไพล์จบกว่าพื้นทั้งแถบตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นเดียวกันนะครับในการแบ่งโซนห้องครัวปัจจุบันเนี่ยเขาจะแบ่งโซนห้องครัวไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็โซนซักล้างส่วนหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมยืนอยู่นะครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างจะมีระแนงโปร่ง นะซึ่งระแนงโปร่งตรงนี้นะครับเราทำชิดเสมอรั้วเลยบางคนถามว่าแบบนี้ผิดกฎหมายไหมจริงๆแล้วเนี่ยระแนงโปร่งเนี่ยเราเว้นระยะน้อยกว่าผนังก่อทึบได้นะแต่เพื่อนบ้านของเรานี่เลยผนังก่อทึบมาดูใกล้เห็นไหมเป็นปูนเนี่ยผนังก่อทึบเขาทำเสมอรั้วเลยนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้อย่างที่ผมเรียนทราบขึ้นอยู่กับการตกลงพูดคุยกับเพื่อนบ้านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคุยกันอย่าทะเลาะกันนะครับลองคุยกันว่าฉันชิดคุณชิดจบ happy แต่ถ้า คุณเว้นฉันก็ต้องเว้น หรือฉันเว้นคุณก็ต้องเว้นอ่ะคุยกันอย่าไปทะเลาะกันนะครับแต่ตามกฎหมายต้องเว้น 50 เซนติเมตรจะดีกว่านะครับเอาว่าถ้าผมแนะนำนะถ้าจะชิดอะทำชิดเลยดีกว่าแต่ถ้าจะเว้น 5 เซน10 เซน15 เซนอ่ะอย่าไปเว้นเลยเว้นไปแล้วจะเกิดปัญหานะครับถ้าเว้น 5 เซน10 เซนเนี่ยข้างล่างตรงระหว่างผนังที่ก่อใหม่กับกำแพงเนี่ยมันจะฉาบไม่ได้พอฉาบไม่ได้เสร็จน้ำมันก็จะซึมนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำถ้าไม่เว้นก็ทำชิดเลยแต่ถ้าจะเว้น 5 เซน10 เซนเว้น 50 เซนดีกว่าตามกฎหมายด้วยแนะนำแบบนี้ตรงไปตรงมานะครับโซนตรงนี้สังเกตนะว่าโซนตรงนี้เนี่ยจะเป็นระแนงโป่งใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ยังมีเป็นมุมที่แบบใช้เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับเป็นแผ่นใสขุ่นซึ่งแผ่นพวกนี้เนี่ยอายุการใช้งานจะนานกว่าแต่ก่อนนะซึ่งแผ่นแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแผ่นคล้ายๆแบบมันเป็นคล้ายๆไฟเบอร์เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเกรดเนี่ยมันจะต่ำกว่านะครับมันจะแตกเป็นลายงาได้เร็วกว่าแต่ตรงนี้เนี่ยอายุการใช้งานสัก2ปี3ปี4ปีเนี่ยยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยู่ได้เป็น10ปีเลยอันนี้คือโรงงานเขาเคลมมาไว้นะครับ และโซนสุดท้ายนะครับจะเป็นโซนห้องครัวนะครับห้องครัวตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าเป็นในส่วนของห้องครัวหลังบ้านนะครับซึ่งเราจะแบ่งฟังก์ชันก็คือเคาน์เตอร์ครัวจะยาว3เมตร60นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ในส่วนของตรงนี้วางเครื่องซักผ้าจะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กไฟเนี่ยเราให้1จุดแต่สามารถเสียบได้2ถึง2เต้าเสียบนะครับเครื่องซักผ้า1แล้วก็ตู้เย็นอีก1นะตรงนี้ก็แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์ครัว3เมตร60ตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับคุณลูกค้าสามารถ custom เองได้เลยจะเอาเคาน์เตอร์สีอะไรขาเคาน์เตอร์สีอะไรกระเบื้องผนังสีอะไร custom เองได้เลยตามสไตล์ที่คุณชอบนะครับบางคนชอบมูจิ Japanese นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูเรามีหลายงานเลยที่แบบปัจจุบันกำลังนิยมนะเช่น white minimal นะครับ Japanese มูจิอะไรประมาณนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเขาชอบแบบเบาๆมินิมอลนะก็สามารถ custom พวกกระเบื้องเองได้เลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหน้าบานนะครับ หน้าบานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีให้สีขาวแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า request อยากได้หน้าบานแบบใหม่อย่างตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าบานของ Star Mark นะครับซึ่งบริษัท Star Mark เนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราด้วยนะเราเคยรีวิวหน้าบาน Star Mark แล้วผมต้องบอกให้เลยว่าหน้าบานพวกนี้เป็นหน้าบานไม้นะครับแต่เป็นไม้กันชื้นที่เรียกว่าไม้ HMR ไม้กันชื้นแล้วเขาก็ปิดผิวด้วย PVC membrane ด้วย PVC membrane คืออะไรสมมุติว่าตรงนี้อาจเป็นซิงค์ล้างจาน ซิงค์ล้างจานเนี่ยเวลาคุณเปิดน้ำล้างจานเนี่ยน้ำมันก็จะเปียกใช่ไหมนะครับอาจจะมีกระเด็นด้วยดังนั้นเนี่ยตรงนี้ตามขอบระหว่างตัวประกบหน้าบานเนี่ยนะครับพวกนี้นะครับเขาใช้ PVC membrane ในการที่จะปิดรอยต่อนะครับระหว่างแผ่นไม้เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับคือไม้ของเขาเนี่ยกันชื้นอยู่แล้วแต่พอมี PVC membrane เนี่ยก็จะช่วยกันชื้นได้อีกระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครชอบแบบวินเทจวินเทจหน้าบานสไตล์วินเทจแบบนี้นะครับสามารถ request มาได้เลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับว่าถ้าเปลี่ยนจากหน้าบานสีขาวเป็นหน้าบานแบบนี้นะครับก็เพิ่มเงินนิดหน่อยแล้วเราก็จะเป็นคนจัดซื้อจัดหาให้นะครับส่วนด้านบนตู้แขวน ตู้แขวนเนี่ยคุณลูกค้าต้องซื้อมาเองแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลย แต่ส่วนมากเนี่ยคุณลูกค้าจะเอาให้ match กันก็คือหน้าบานสีอะไร ตู้แขวนก็จะเอาให้ match กันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบแล้วกันลูกค้าบางท่านก็ไม่ติด ลูกค้าบางท่านเขาก็ติดนะครับ แล้วก็ติดแบบยังไงก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของคุณลูกค้าเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตู้แขวนพวกนี้สามารถไปดูได้ที่โฮมโปรแล้วโฮมโปรเขาออกแบบในการจัดเรียงให้คุณได้นะ คุณก็เอาขนาดเคาน์เตอร์เนี่ย3เมตร60ให้เขาเนี่ยแล้วคุณก็ลองจัดวาง hood จัดวางตู้แขวนดูสิ่งที่คุณชอบ ซึ่งโฮมโปรนะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะ แต่เราก็อยากแนะนำนะ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าผลประโยชน์ของคุณลูกค้านะครับ ก็แนะนำได้นะครับ หรือถ้าใครไม่เป็นลูกค้าเราก็ดูคลิปเราก็ถือว่าเป็นลูกค้าเราแล้วนั่นแหละนะครับ ก็คืออุดหนุนคลิปเราช่วยดูคลิปเราช่วยกดไลค์ช่วยคอมเมนต์ช่วยกดแชร์ตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้จบแล้วนะครับ ซึ่งหลังนี้นะครับดูจากหน้างานแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ 80%แล้วเหลือแค่เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็สามารถส่งงานได้ ระยะเวลาในการเก็บรายละเอียดตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเนี่ยผมคิดว่าประมาณสัก 7 วันน่าจะจบแล้วนะครับเก็บรายละเอียดเนี่ยคุณอาจจะมองว่าทำไมมันใช้ระยะเวลานานจังจริงๆเนี่ยนานนะการเก็บรายละเอียดเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะต้องดูเรื่องของคุณภาพเรื่องของอะไรอื่นๆมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณลูกค้าเป็นลูกค้าเราแล้วนะครับพอเราเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วเราตรวจงานเสร็จแล้วเราก็จะให้คุณลูกค้ามาตรวจงานอีกรอบหนึ่งวันที่คุณลูกค้าตรวจงานเนี่ยคุณลูกค้าจะมีใบ defect ใบ defect หมายความว่าถ้าตรงนี้ไม่ถูกใจนะครับตรงนี้ไม่โอเค ตรงนี้ไม่สวยก็เขียนมาเขียนมาเขียนมาติ๊ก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 มานะครับเราก็จะแก้ให้ตามรายละเอียดตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ดูหลาย ๆ คลิปกันมาโดยตลอดนะครับใครที่ดูแล้วยังไม่ subscribe ก็กดให้เราหน่อยนะครับแต่ถ้าอยากต่อเติม add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ